สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลครับสามเดือนสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีที่เข้าวินมีตุลแน่นอน จัดเต็มสิ้นปีเฮงปังรวยรวยรวยนี่จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ครูเซ็ทยาย้อมผมปิดผมขาวครูเซ็ทยี่สิบเก้าบาท สีดำธรรมชาติสีน้ำตาลช็อกโกแลต ไลน์แอดได้เลยนะครับหรือหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป เซเว่น อีเลฟเว่น เพียงยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นผมไปสำรวจตลาดมาถูกที่สุดแล้วนะครับในผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ดีแบบนี้ครูเซ็ทยาย้อมผมยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น ชาวลัคนาราศีตุลครับ ดวงดีบอกได้เลยนะครับ ในช่วงเดือนตุลาเอาไปทีละเดือนนะ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ภพลาภะโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มา ตำแหน่งนี้ดีแน่นอน แล้ววันที่สิบแปดตุลาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมาอยู่กับตัวจะกลัวอะไร ดาวอาทิตย์คือดาวโชคลาภของท่านเนี่ยบ้านของดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์มาอยู่ในบ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์ไปอยู่ในบ้านอาทิตย์ เขาเรียกว่าเกษตรแลกเรือน อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่อะไรมันกลับกลายพลิก กลับด้านกลายเป็นดีทั้งคู่ แล้วพบดีครับตนุลาภะตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จลาภะกลับมาที่ตัวเองโชคลาภความสำเร็จนั้นมาถึงตัว อันนี้เต็มเต็ม คำว่าเต็มเต็มก็คือเดือนตุลา อย่างชัดเจน และหลายคน ก็ห่วงนักห่วงหนาว่าราหูย้ายราหูย้าย <laughs> มีผลนะจริงๆแล้วก็มีผล เพราะว่าราหูเนี่ยจริงๆเขาย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ดี เพียงแต่ว่าในช่วงก่อนย้ายหลังย้ายก่อนหน้าสิบห้าวันหลังย้ายสิบห้าวัน ราหูนั้นย้ายวันที่สิบเจ็ดตุลา ก่อนย้ายก็วันที่สองวันที่สามตุลานี่แหละสิบห้าวัน หลังย้ายก็นู่นเอาเป็นว่าเดือนตุลาทั้งเดือน จะมีเหตุการณ์ ไม่คาดฝันเหตุการณ์พลิกผัน ที่จะทำให้ตกอกตกใจครับ ดวงเมืองราศีเมษเห็นไหม ดวงเมืองราศีเมษเกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญกลางกรุง พบปัตตานีของราศีเมษปัตตานีแปลว่าต่างชาติตรงข้าม เหตุเกิดรุนแรงก็จริงแต่ผลกระทบ ไปอยู่ที่ต่างประเทศก็คือชาวต่างชาติ อ่าเนี่ยเห็นชัดเลย ฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลเป็นไง เหตุเกิดในเรือนปัตตนิของท่าน ฉะนั้นผลกระทบ อาจจะต้องขออนุญาตพูด อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนก็ได้ เรื่องของคู่ครองคนรักความรัก มันจะมีเหตุการณ์พลิกผันอยู่บ้าง ใครที่กำลังคั่วนะ กำลังอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเหตุการณ์แบบ เข้าใจผิดตุกติก เหมือนจะดีแล้วก็ไม่ดีเป็นลักษณะแบบนี้ขอให้ใจเย็นๆมันไม่ได้เลวร้าย มันแค่เหมือนกับมีอะไรที่มันรบกวนใจลัคนาราศีตุลนะ อาจจะมีเหตุการณ์แบบเอ๊ะเขารักเราหรือเปล่านะ เขาจะปฏิเสธเราหรือเปล่า นะ เนี่ย สามวันแล้ว ไม่โทรมาเลย <laughs> นะ ก็ค่อยๆใจเย็นๆคือราหูอ่ะ เวลาเขาย้ายเนี่ยเขาจะถีบ คำว่าถีบเรือนเดิมเรือนเดิมที่เขาอยู่คือปัตตนิแปลว่าคู่ คู่สัญญาคู่ธุรกิจ คู่ครองคนรัก หมายความหมายเดียวกัน ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ อาจจะทำให้ท่านเนี่ย ไม่สบายอกไม่สบายใจบ้าง มีเหตุการณ์ แบบแปลกๆด้วย แต่มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ตัวท่านเอง รู้อยู่แล้ว คิดไว้อยู่แล้วกังวลอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าน่าจะผ่านไปได้น่ะมันน่าจะไม่เกิดน่ะเกิด ในช่วงตุลาทั้งเดือน วิธีแก้ไขตั้งสติใจเย็นๆรอเหตุการณ์ให้มันผ่านไปอะไรทำได้ทำไปก่อน อย่าเพิ่งไปทุกข์ไปร้อนไปวิ่งเต้นตาม เฉพาะเรื่องคู่นะ รวมทั้งเรื่องเงินด้วย เรื่องเนี่ยเกี่ยวกับผูกพันสัญญาซื้อขาย มันไม่เป็นไปตามตกลงอยู่ๆก็แคนเซิลอยู่ๆก็พลิกผัน ผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ยสัญญากันว่าหนึ่งปีเหลือหกเดือนหรือว่าเอ๊ะชะลอไปก่อนยังไม่เซ็นตอนนี้ยังไม่โอเค เป็นลักษณะแบบนี้ได้ครับ แต่รอใจเย็นๆแก้ไขเหตุการณ์ไปตามสภาพ เดี๋ยวดีไม่ดีทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม เพียงแต่ช่วงนี้เขาเรียกว่าราหูถีบ แต่ว่าเขาถีบไม่จริง เพราะราหูเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเจ้าเล่ห์ ทำให้ตกอกตกใจ สิ่งเลวร้ายที่จะเกิดขึ้น มันจะไม่ได้เกิดขึ้นจากพระราหูนะ มันจะเกิดขึ้นจากตัวท่านเองพระราหูมีหน้าที่หลอกล่อ หลอกล่อให้เราทำผิดทำพลั้งทำพลาด ฉะนั้นตัวท่านเองมีหน้าที่ประคับประคองมีสติ แล้วพิจารณาเหตุผลไปตามจริง จะทำ สิ่งใด รอบคอบเน้นปลอดภัย และจะผ่านไปได้ เพราะการที่ดาวพระราหูนั้นโคจรเข้าสู่ภพอริ เขาเรียกว่าราหูขันธพล ราหูปราบอริราหูสู้ศึก หลายฉายาแต่ถือว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีครับ ใครเป็นหนี้ปีนี้แหละ ถ้าไม่ถึงขั้นหมดหนี้ ก็บรรเทาเบาบางลงไปเยอะ เรียกว่าหายใจหายคอคล่องขึ้น นับจากนี้ไปอีกสิบแปดเดือน นับไปเลยสบาย นะ อันนี้มันเรื่องมหัศจรรย์เลยนะ อันนี้ผมเคยประสบมาแล้วราหูเข้าสู่ภพที่หกของดวงชะตาเนี่ย อยู่ๆก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอยู่ๆก็จะมีการเงินที่ดี แต่เราต้อง เอาเงินตรงนั้นน่ะไปเคลียร์เรื่องของหนี้สินภาระผูกพัน ยิ่งใช้ไปเงินยิ่งเข้ายิ่งจ่ายหนี้ไปเงินยิ่งเข้า จนกระทั่งมันบรรเทาเบาบางลง คิดว่าหนี้ระยะยาวจบภายในปีเดียวเนี่ยแหละตำแหน่งราหูขันธพล ลัคนาราศีตุลนะเป็นจังหวะที่ดี เคลียร์ สะสางปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ภาพรวมยาวๆนะไปจนถึงนู่นนะ ปีหกแปดนู่น ฉันแต่ว่าพระราหูเขาจะย้ายเนี่ยสิบเจ็ดตุลาเนี่ยมันก็ต้องเอามาโฆษณากันก่อน แต่ในช่วงที่เขาย้ายก่อนสิบห้าวันหลังสิบห้าวัน มันจะมีเหตุการณ์พลิกผันให้ตกใจให้เตรียมตัวระมัดระวังไว้ ทำอะไรต้องรอบคอบ อ่ะมาต่อครับ ตุลาเนาะแต่ทิศทางเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความสำเร็จเนี่ยมันสอดคล้อง เพราะดาวประจำตัวอยู่ภพลาภะ ดาวลาภะมาถึงตัวแสดงว่าเรื่องเงินเรื่องรายได้นี่ดูดี ดาวอังคารซึ่งเป็นดาว การเงินของท่าน กุมลัคนาได้ตำแหน่งมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ ขยันหาเงินหาทองแบบไม่เคยเป็นมาก่อน หยิบจับอะไรได้เงิน เรียกว่า มันอาจจะสามารถต่อยอดจากสิ่งเดิมๆที่ทำให้เป็นรายธุรกิจใหม่ หรือท่านที่ทำงานประจำสามารถหา งานพิเศษ รายได้พิเศษจากความรู้ความสามารถของท่าน เช่นเป็นครูสามารถไปสอนพิเศษได้ หรือทำนักบัญชี ทำงานอยู่บริษัทหรือเป็นข้าราชการอาจจะสามารถไปเป็นที่ปรึกษา พูดง่ายๆจะมีช่องทางรายได้เพิ่มเข้ามาแต่เหนื่อย เหนื่อยหนักเต็มที่แน่นอนเพราะดาวอังคารตำแหน่งนี้เขาเรียกว่ามหัตถกรรมโกลาฤกษ์ มหัตถะแปลว่าผู้มีทรัพย์เศรษฐีกรรมคือการกระทำโกลาฤกษ์โกลาหลวุ่นวายมันจะวุ่นวาย งานนอกก็ใช้งานในก็มี <laughs> มันก็จะเหนื่อยเหนื่อยวุ่นวุ่นอยู่แต่ ก้มหน้าก้มตาทำไป เงยหน้าขึ้นมาโอ้โหมหัตถะมีทรัพย์ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล เข้าสู่เดือนพฤศจิกา ดูดีครับ ชัดเจนครับ ในช่วงตุลานั้นย้อนกลับไปนิดนึงตุลานั้นอย่างที่บอกว่าดาวอาทิตย์จะมาอยู่ที่ลัคนาท่าน ใช่ไหมนอกจากดาวอาทิตย์จะแลกเรือนกับดาวศุกร์แล้วดาวอาทิตย์ยังเล็งดาวพฤหัส ทำให้ดาวพฤหัสเพ็ญ โชคลาภมาอย่างชัดเจนชื่อเสียงความสำเร็จ ดูดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ฉะนั้น ราหูย้ายเนี่ยอย่างที่บอกครับเรื่องไหนร้ายเราก็ต้องระวังเรื่องนั้นแต่เรื่องจุดดีๆนั้นเรียกว่ากลบ ใช้คำว่ากลบ เรื่องดีมันมีเยอะ แต่เรื่องร้ายอย่างที่บอกราหูมันถีบแค่นั้นเองระมัดระวัง มีสติทำอะไร อย่าเห็นผิดเป็นชอบ อย่าทำในสิ่งที่ผิดให้มันเป็นถูกแค่นั้นแหละ นอกนั้นโชคลาภความสำเร็จชื่อเสียง การยอมรับสังคม ดูดีมากครับต้องบอกได้เลยเพราะราหูเขาย้ายไปเนี่ยเขาจะผละออกจากดาวพฤหัสทำให้ดาวพฤหัสเป็นไงไม่มีเงาราหูมามัวเมาพัวพัน พอพระอาทิตย์ส่องแสงไปถึงนั้นพฤหัสรับแสงเต็มที่เพ็ญ ดูดีครับ เดือนพฤศจิกา ดาวการเงินเป็นเกษตรโอ้โหเป็นไง ชัดเจนมั่นคง ถามเรื่องคู่มีครับเพราะดาวคู่ครองก็คือดาวพระอังคารก็เป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงิน บางคนจะได้เขาเรียกว่าสายเปย์เลย <laughs> นี่ไอ้ไอ้คนเดิม นะสร้างปัญหาผิดหวัง ไม่ได้ดังใจ ช่วงนี้มีโอกาสพลิกผันเลิกลากันไป นะหรือเลิกไปแล้วก็มีราศีตุล คนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตบอกได้เลย ชัดเจนดูดี สายเปย์ด้วยอ่าเพราะอังคารเป็นเกษตรอังคารคือดาวคู่ครองอังคารมาอยู่ในเรือนการเงินถ้ามาตอนพฤศจิกานะโอ้โห ชัดเจนครับหลังวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาเนี่ยดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาร่วมด้วยดาวเจ้าเรือนลาภะเข้ามาสวยงาม ถึงแม้ว่า ดาวประจำตัวนั้นจะอยู่ในเรือนวินาศคำว่าวินาศไม่ได้แปลว่าเจ๊งเสียหายพังทลายอย่างเดียว หมายถึง ท่านจะต้องวางแผน วินาศคือเบื้องหลัง การวางแผนการคิดฉะนั้นพฤศจิกาต้อง ต้องซุ่มต้องคิดโปรเจกต์ใหม่ทำอะไรใหม่ๆแล้วเรื่องเงินเรื่องทอง จะ support ท่านเอง อันนี้ชัดเจนนะชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยเดี๋ยวดวงปีหกเจ็ดอ่ะ เพียบ ดวงปีหกเจ็ดอ่ะโดดเด่นแน่นอนมันมันจะเป็นการวางแผนระยะยาว เพราะส่วนใหญ่อ่ะมีหนี้มีหนี้สิน มีเครดิต บ้านรถมีทั้งนั้นแหละเกี่ยวกับหนี้สินลัคนาราศีตุล ปีหน้าท่านต้องวางแผนในเรื่องของการจัดการหนี้สินและภาษีให้ดี เป็นจังหวะดีครับ ถึงหนี้จะไม่หมดหนี้รถหนี้บ้านหนี้บ้านเนี่ยบางทียี่สิบสามสิบปีใช่ไหม แต่อย่างน้อยมันสามารถลด ดอกเบี้ยได้สามารถลดงวดได้สามารถรีไฟแนนซ์และผ่อนถูกลงได้มันอาจจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นหนี้สินก้อนเล็กๆเช่นรถ เช่นบัตรเครดิตหรืออะไรเงี้ยบางทีมันปิดได้เลย เป็นลักษณะแบบนี้นะ งั้นชาวลัคนาราศีตุล สบายครับพฤศจิกาการเงินเป็นเกษตรโดดเด่นและมั่นคง ถึงแม้ว่าดาวศุกร์เนี่ยอยู่ภพวินาศวินาศก็บอกแล้วต้องวางแผนคิดอ่านปรับปรุงทำงานแก้ไข แล้วดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน คือรายละเอียดเดี๋ยวมันมีในแต่ละเดือนแล้วไง แต่อันนี้เอามาเรียกว่าบอกข้อสอบแบไตกันก่อนก็คือดาวพุธน่ะ ในเดือนพฤศจิกาจะอยู่ในเรือนการเงินอ่า ฉะนั้นตนุวินาศแต่วินาศมันอยู่เรือนการเงินดาวการเงินเป็นไงเกษตรมั่นคงชัดเจนดูดีครับ สุดท้ายที่ธันวา ดาวอังคาร ดาวการเงินของท่าน เป็นไง อยู่ที่เรือนพฤหัส ดาวอังคารอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยจะได้ตำแหน่งสำคัญครับ อุจจาวิราช อุจจวิราชราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง และดาวอังคาร อยู่ในเรือนพฤหัส พฤหัสอยู่ในเรือนอังคาร เห็นไหม แลกเรือน เป็นเกษตรแลกเรือน ดาวพฤหัสเป็นราชาโชค ดาวอังคารเป็นอุจจาวิราช อุจจวิราชราชาโชคโฉลกเฉลา พร้อมกันไป ฉะนั้นการเงินเป็นไง ประสบผลสำเร็จ แล้วเป็นราชาโชค ธันวาโบนัส ทุกสิ่งทุกอย่าง รายได้พิเศษ การเสริม ในเรื่องของชื่อเสียงและการเงิน จะไปด้วยกัน ท่านที่ทำงานปกติ ท่านจะได้รับการยอมรับได้รับการโปรโมทและทำให้การเงินของท่านดีขึ้นเช่นเงินเดือนขึ้นตำแหน่งขึ้น สามเดือนสุดท้ายตุลเนี่ยสุดสุดเลยเต็มที่ นะ ให้ระวังตุลาแค่นั้นแหละตอนที่พระราหูย้าย ระมัดระวังอย่าไปทำอะไรให้มันประมาท สุดจริงๆลัคนาราศีตุลเนี่ยเรียกว่าสามเดือนสุดท้ายเนี่ยของท่านเลยมันติดตรงราหูแค่นั้นแหละ แล้วไม่ใช่ว่าราหูเข้าไม่ดีราหูเข้าดี แต่มันเขาเรียกว่าเป็นช่วงถีบ ช่วงราหูถีบต้องระวังแค่นั้นเอง ที่เหลือเนี่ยโอ้โห ชัดเจนดูดี และในเดือนธันวานอกจากดาวอังคารดาวการเงินจะเป็นอุจจวิราชอยู่ในเรือนพฤหัส พฤหัสราชาโชคใช่ไหมอยู่ในเรือนอังคาร พฤหัสเล็งลัคนาดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่านโคจรเข้ามาเรือนตัวเองเป็นเกษตราธิบดี พฤหัสศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชค พฤหัสศุกร์เล็งกัน อันนี้ก็มีเกณฑ์เจอคู่เจอคนที่ใช่ เพราะราหูหลบไปแล้วหนึ่งนะ พฤหัสเล็งลักจริงๆพฤหัสกับราหูเนี่ยนะเล็งลัคนาเนี่ย ดวงใดดวงหนึ่งก็มีโอกาสเจอคู่แล้ว แต่ทีนี้มันมาสองดวงเนี่ย มัน เป็นไหมตุลใครใคร ใครรถไฟชนกันไหนไหนพิมพ์มาหน่อยดิพิมพ์ พิมพ์เลขห้าเลขแปดมานะ รถไฟชนกันค่ะ <laughs> ฝรั่งคนหนึ่งญี่ปุ่นคนหนึ่งเกาหลีเต็มไปหมด มันเกี่ยวกับต่างชาติด้วย นะ ตุลไหนมีบ้างไหมรถไฟชนกันแบบเนี่ยกำลังเลือกอยู่ บางทีกำลังกำลังตัดสินใจไม่ได้บางคนผิดพลาด หลุดทั้งคู่ ที่ผ่านมาและในช่วงนี้เดือนตุลาเนี่ยต้องระมัดระวังนะ มีโอกาสนะหลุดทั้งคู่นะยังไงอย่างที่บอกไงต้องตั้งสติ แล้วก็ต้องวางแผนดีๆ ผ่านพฤศจิกาธันวาไปปุ๊บนะโล่ง เรื่องเงินและเรื่องคู่เรื่องเงินดีอยู่แล้วเรื่องคู่เนี่ย มันจะชัดเจน พฤหัสศุกร์เล็งกันคู่ทรัพย์คู่โชคคู่สม เขาเรียกว่าคู่สม จะเจอคนที่ใช่ จะเจอคนที่ดี ใครที่แบบรถไฟหลายขบวนชนกันเนี่ยนะต้องต้องวางแผนให้ดีนะ ธันวาเนี่ยมีโอกาสเลย มีจังหวะมีโอกาส เรียกว่า เลือกผิดเลือกถูกมันฟุกเลือกได้ <laughs> เลือกได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ย พฤหัสกับราหูมันมาพร้อมกัน มันเลยงงไง ตกลงไอ้คนนี้ก็ถูกใจแต่ไอ้คนเนี้ย ระยะยาวมันดูดีอ่ะเป็นไหมตุล ตุลเป็นไหม คนนี้คนนี้มันถูกใจอ่ะมันสเปคเลยอ่ะแต่มันดูแล้ว ยาวๆจะมั่นคงไหมแกอีกคนนึง แม่มันน่าเบื่อแล้วเกินวะแต่ดูแล้วมัน มันไปกันได้สบายอยู่กันยาวๆเนี่ย ตุลนะที่ผ่านมาถ้าเป็นอย่างนี้นะ ชัดเจนครับว่าปลายปีคุณจะเลือกคนที่ถูกคนที่ใช่ ขอให้ใช้สติ อันนี้ดูดีอันนี้ของแถมนะเรื่องคู่ปกติผมไม่ค่อยทายเรื่องนี้หรอกแต่ว่ามุมดาวเนี่ยมันบ่งบอก เลยต้องบอกชาวลัคนาราศีตุลให้รู้ไว้ นะครับ งั้นธันวาเนี่ย จบท้ายปลายปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชัดเจนและดูดีครับดวงโดดเด่นอย่างชัดเจนทั้งเงินทั้งความสำเร็จทั้งชื่อเสียง และ ความรัก แล้วยิ่ง เนี่ยแต่มันต้องวางแผนเป็นปีนั่นคือเรื่องหนี้สิน จัดการให้ดีแล้วชีวิตเรามันจะง่ายไม่มีหนี้เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐ <laughs> นะลัคนาราศีตุลอ่ะเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝาก กราบขอบคุณทุกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลสามเดือนสุดท้ายแหมดีเหลือเกินครับเข้าวินแน่นอนจัดเต็มสิ้นปีเฮงปังรวยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ